ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ลุงอ๊อดพาทุกท่านมาอยู่ในบรรยากาศบ้านลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนครับ ดูผลส้มโอที่กำลังโตวันโตคืนในถังใบเล็กๆนะครับ วันนี้นะครับ อ่ะก่อนจะเข้าไปสู่เรื่องนะครับ ให้ทุกท่านชมชมพู่มะเหมี่ยวนะฮะ ขณะนี้ชมพู่มะเหมี่ยวที่บ้านลุงอ๊อดนะครับ ดกมากแล้วก็เป็นอาหารของกระรอกกระรอกกินไม่หมดครับ ที่เหลือก็เป็นของมนุษย์ของตู้ปันสุขไปนะครับ ลุงอ๊อดก็ทานด้วยแหละ อร่อยมาก ฟูนุ่มหวานนะครับ สาระสำคัญคือบริเวณโคนต้นของชมพู่มะเหมี่ยวนะครับทำไมถึงได้ออกลูกตลอดเวลาและกระดกตลอดเวลา เพราะว่าเขาเป็นที่คว่ำกองของเศษอาหารและใบไม้นะครับ ที่ย่อยสลายกลายเป็นดินไป นี่แหละครับ คุณค่าของเศษอาหารที่เราทิ้งนะครับเอาละครับ วันนี้เรามีขยะสองถังใช่ไหมครับ เปิดฝาให้ดูหน่อยครับ มีอะไรบ้าง โอ้นะก็ถังนี้แหละครับ เอาละครับ และโจทย์ของเราคือ ตัวนี้ครับ อ่าลองเปิดดูครับ ลองเปิดถังนี้ให้ดูหน่อย ท่านจำถังนี้ได้ไหมครับ ไม่กี่วันสิบวันเองยกถังขึ้นครับตรงๆ เป็นไงครับ ย่อยสลายกลายเป็นดินจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะนำถังนี้ไปทำอะไร คอยติดตามนะครับ เทใบไม้ใส่ให้หมดเลยนะครับ โอเค โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ใบไม้ที่อยู่ในกระสอบแล้วผมราดจุลินทรีย์ลงไป มันก็จะกลายเป็นดินไปแล้วเหมือนกันครับเนี่ย โอ้ มันจะเป็นดินไปแล้วนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นดิน กับเศษอาหารยิ่งกลายเป็นดินไปเร็วใหญ่เลยนะครับ เอาละครับ คอยติดตามชมชมต่อต่อไปนะครับท่านผู้ชม มีน้ำซาวข้าว น้ำล้างก้นหม้อ น้ำแช่ข้าวเหนียวมา กับก่อนที่เราจะเติมลงไปในถังจุลินทรีย์น้ำข้าวนี้นะครับ ลุงอ๊อดขอตักไปก่อน นี่ เอาไปทำประโยชน์ได้สารพัดเลย วันนี้เราจะทำเอาไปทำอะไร อ่าละครับ มาเปิดถังเลยครับ มาเปิดถังเลยครับ เปิดถังเลยเร็ว อ่ะจะราดจุลินทรีย์แล้วครับ ตรงเปิดตรงๆนะฮะอย่าเอ็น อ่า เราราดจุลินทรีย์เลย เขาจะย่อยสลายเร็วขึ้นไปเดิมฮะ แล้วเราจะตั้งตรงไหนดี อ่ะ เอาไปตั้งตรงกระสอบนั่นเลยครับ ตรงข้างหลังกระสอบ กองเก่า นะครับ ตรงนี้ฮะ นี่จุดตั้งกอง นี่ครับ นี่จุดตั้งกองนี่นะครับ ตั้งตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราเอาใบไม้ใส่ อ่า ใบไม้ใส่ลงไปใหม่นะครับ ใบไม้เราเยอะ วันนี้เศษอาหารเราน้อย อ่า ราดจุลินทรีย์ไปนะครับ อ่ะ เอาเศษอาหารมาใส่ได้เลยครับ อืม เทลงไปเลยครับ โอ้โห และตามด้วยใบไม้เช่นเคย นะครับเศษอาหารนานาชนิดเอาใบไม้ใส่ให้เต็มเลยนะครับ เหลืออีกสองกระสอบนี้นะครับลุงอ๊อดจะเนรมิตให้เขากลายเป็นดินใต้กระเบื้องไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเอากระเบื้องปูทับเมื่อกี้นะเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราเปิดกระเบื้องออกมานะเราราดด้วยจุลินทรีย์แล้ว อืม เดี๋ยวเอาอิฐทับไปนะครับ เขาจะเป็นดินใต้กระเบื้องที่ยุบไป แทบจะไม่รู้เลยครับว่าใต้กระเบื้องมี มีใบไม้อยู่เดี๋ยวเขาจะเรียบเสมอกันไปเลยนะครับกระสอบครับบัดนี้เข้าไปอยู่ใต้พื้นกระเบื้องทั้งหกแผ่นนี้แล้วนะครับแล้วท่านผู้ชมคอยติดตามนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอาจจะมีความสูงระดับไม่เท่ากันเดี๋ยวธรรมชาติเขาจะทำให้ยุบไปเสมอกันแบบนี้เลยครับที่ท่านเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับลองเปิดดูนะฮะเสมอกันไหมครับข้างล่างล้วนเป็นใบไม้จำนวนมากเลยนะครับและนี่เป็นชุดใหม่ของผลการทดลองเพราะงั้นใบไม้ใต้กระเบื้องจะกลายเป็นดินได้เร็วและโดยเฉพาะเราราดด้วยจุลินทรีย์น้ำข้าวด้วยแล้ว คอยติดตามชมครับใช้เวลากี่วันดินตรงนี้ใบไม้ตรงนี้จะกลายเป็นดินและยุบ เสมอกับพื้นทั่วไปนะครับคอยติดตามชมนะครับ